คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ เชี่ยฝนตกด้วย
ไอ้เหี้ยคุยอยู่แม่งลุกมาไล่บ้าป่ะไอ้สัตว์ กูน่าจะบ้ากว่าแม่งไปคุยกับแม่งไงไอ้เหี้ย
ที่ถ้าเราทำอะไรเขาไปเนี่ย ก็เราผิดอีกนะ ทำเขาไม่ได้นะ แต่เป็นเหมือนไปเรารังแกเขานะเว้ย แต่ถ้าเกิดเขาตีเราก่อนเนี่ยเราบวกได้เลยนะเว้ยตี ฮะ เอาไงกับแม่งวะ
ไม่รู้ผมหงุดหงิดแล้วเนี่ย
ฮะ
พี่อยากคุยก็คุยไม่รู้เรื่อง
มันไม่จะไล่เราอย่างเดียวเลยอะ แต่กูเห็นในพิธีอะ กูแอบเดินเข้าไปดูข้างหลังไอ้ที่มันเหมือนเป็นชาม
กูว่าน่าจะบ้ากูว่าน่าจะเต็มแล้วล่ะว่าน่าจะเต็มกราฟ
มันเหมือนเป็นชามเหมือนเป็นเลือดเลยเว้ยตี
ดูทรงแล้ว มีด้วยเหรอ
เออ ดำๆออกเหมือนสีเลือดหมูอ่ะกูไม่รู้มันเอามาบูชาอะไรเอามาทำอะไรดิ
ผีเผลอกูไม่กลัวแล้วกูกลัวตาลุงนี่คนเดียวนั่นแหละตอนเนี้ย กูเริ่มกลัวแล้วไอ้เหี้ยคุยอยู่ๆลุงมาไล่กูไอ้เวร
ที่มันพร้อมจะบวกเราอ่ะ จริง ซ้อเอาไงดีอ่ะคือแบบแม่งไล่เลยอ่ะ
เหี้ยคุยดีด้วยกันแล้วอะไรก็ไม่รู้ แกพูดเพราะนะใช่แกพูดเพราะแต่เสียอย่างเดียวเลย
แก
นึกจะลุกไล่ก็ไล่
ไล่เราเลยฮะ
นึกจะเงียบใส่ก็เงียบใส่นึกจะดีก็ดี อีหยังของเขาอะ
กูเชื่อเหมือนเขาแต่เหมือนเขามีวิชาจริงเว้ย มึงได้ยินคาถาใช่ป่ะ
ได้ยินพี่ได้ยินแต่
เหมือนวิชา
ผมยังไม่เชื่อผมยังไม่เชื่อ คือผมยังไม่เชื่อ
ไอ้ที่เราไม่ได้เอาบริวารคืนเขาเนี่ย
เอากลับเลยพี่เอาไปต้มกิน
ฮะ
กินบริวารเขาไปเลย
เฮ้ย ปั่นแม่งเลย
ไม่รู้ว่าคาถาจริงครับที่ผมได้ยินนะแต่ผมไม่รู้ว่าแกเคยบวชมาแล้วแกจำมาหรือเปล่า
คาถาจริง
หรือว่าอะไรผมก็ยังไม่สามารถเชื่ออะไรได้เพราะว่าถ้าแกมีของจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวตี
ผมต้องมีอะไรแบบต้องรู้สึกต้องเฮียอะไรแล้วถ้าของไม่ดีนะ
เหมือนคาถามันเข้าตัวเปล่าวะ
เหมือนแกเล่นเยอะเกินอ่ะ
เออเหมือนเล่นคาถาเยอะเกินแล้วเหมือนคาถาแม่งกลับเข้าตัวเหมือนสติฟั่นเฟือนนี้ป่ะ น่าจะเกี่ยวไหม กูคิดว่าแบบ
พี่ฟังนะ ไอ ผมคิดว่าตอนเนี้ยมีอยู่สองแง่ ลุงแกมีวิชาจริงแล้วเล่นเยอะเกินไปหรือเปล่า
ข้อที่หนึ่งกูอันนี้กูมั่นใจว่าที่มึงพูด
อัน นี้คือปัก อันนี้คือปักก่อนเลย
แม่งชัด
อันนี้คือปักก่อนเลยว่าแกอ่ะ
เออ แต่เขาลุกมาไล่เราอ่ะ
มัน ไม่เว้ยพี่คาถาจริงได้ยินคุยรู้เรื่องตอบรู้เรื่องแต่บางทีก็เหมือนไม่ใช่ตัวแก
เออ
คืออะไรของแกวะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้นะกูพูดต่อกูเคยเห็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ตรงนึงที่กูแบบเห็นตอนทำพิธีอ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับข้ามไปครับผมไม่อะไรนะผมไม่อะไรละ
พี่ตีตอนทำพิธี
เดี๋ยว
เป็นเหมือนเลือด
ที่ดีเดี๋ยวให้ลูกเพจไปต่อ
มีเลือดด้วยเหรอ
เด็ดดึกดีนะเด็ด
เด็ดดึกดีด
เดี๋ยว
ใช่
มีต่ออีกเหรอ
จะเข้าไปนะ
เอามีต่ออีกเดี๋ยวมีต่ออีกช่วยกันให้กำลังใจว่าเราจะคุยกับลุงรู้เรื่องไหมดีกว่า
มี กูว่านะ ถ้า
งดส่งสติกเกอร์นะครับงดส่งสติกเกอร์นะครับ
มึงไปคุยกันในเด็กดึกๆ ดีกว่า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่านะ ไอ้ฝนมันเป็นผู้หญิงอะ ถ้ามันอ้อนๆ เขาหน่อยอะ มันน่าจะคุยรู้เรื่องกว่าป่ะ
ไม่รู้ คืออยากคุยกับลุงรู้เรื่อง คืออยากถามแกอะ คาถาแกอะ แกเรียนมาใช่ไหม หรือว่าแกบวชมา หรือว่าแกอะไรมา เพราะคาถาที่แกพูดออกมา
ไอ้สัตว์คาถา
มันคาถาจริง
ใช่ คาถาจริง
โอเคค่ะ เดี๋ยว